Yo what's up วันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox เกมหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเกมที่มีชื่อว่า KAGUTABA นะครับ เกมชื่ออะไรก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งมันเป็นเกม Roblox นะครับเนี่ยดูดิเป็นเกมผี ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไงนะครับผมแต่หน้า description ของเกมมันเขียนว่าเกมสั้นๆเกี่ยวกับการไล่ผี อ๋อได้รับแรงบันดาลใจมาจากหนังนะครับผม ไม่รอช้านะครับทำการมาเล่นกันเลยเนาะ วิดีโอนี้ถูกจัดทำโดยนักบวชเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันหนึ่ง และคงยังหายตัวไป วัตถุประสงค์สำรวจศาลเจ้า กล่อง เฮ้ยหมาหอนน้ำเหี้ยแล้ววะ <laughs> เหี้ยเราได้เป็นตัวของไอ้ที่อะไรวะตัดใบไม้ปะลืมชื่อไปละเออคืออะไรมันให้สำรวจศาลเจ้าตรงไหนวะนี่ปะประตูตอนนี้คุณยังเข้าไปไม่ได้ ชื่อจุดจุดอายุสิบสี่เห็นครั้งสุดท้ายเดือนกุมภาพันธ์วันที่หกหนึ่งเก้าเก้าหกหากพบข้อมูลใดๆโปรดโทรหาจุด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 ว่าศาลเจ้าที่มีเด็กหายงั้นหรือกลัวแปลกๆนะแล้วนี่คืออะไรอะทุกคนพิธีกรรม ประตูล็อก เข้าสู่อาคารอาคารไหนวะ มันบอกให้เราเข้าสู่อาคารแต่ไม่รู้อาคารไหนอันนี้อะไรไม่ไม่เป็นไรโอ้ศาลเจ้าโอ้ยเหี้ยพองไง <laughs> ไอ้เหี้ยอุ้ยอุ้ยพอเอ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 อกุญแจเราไปเปิดอะไรเปิดนี่ปะด้านหลังไม่ใช่ปะต้องทำอะไรอะไรกูงงไอ้เหี้ยสัตว์ชิบหายกุญแจเปิดกล่องด้านหลังปะไม่มีอะไรกล่องนี้ไม่มีอะไรไอสัตว์เจ็ดแม่ไอ้เหี้ยหาเรื่องหาเรื่องให้กูตกกระใจอุ้ยอย่าขังกูเฮ้ยคืออะไรทุกคนผ้ากับข้าวแล้วข้าวเอาไปที่ไหน เฮ้ย เห็นอะไรแวบๆปะ อืม เดินเข้าไปเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย มีโน้ต โน้ตพิมพ์ไว้ว่า หมู่บ้านชิโมคากะ ข้ามเมืองชิกามิมาจิมีหมู่บ้านที่รู้จักในในชื่อในนามว่าหมู่บ้านชิโมคากะ ความเชื่อเรื่องเวทมนต์อันแรงกล้าทำให้พวกเขาแตกต่างจากเขตโทคิตะ คาทุทามะ หรือว่าภาษาญี่ปุ่นอะไรก็ไม่รู้ ฟังอ่านไม่รู้เรื่อง มาจากคำภัยพิบัติอ่ะ เครื่องมือและวิญญาณ แก่เกลือเคียว ผ้าห่มสีขาว วิธี วิธีทำการโค้งคำนับแบบพิเศษเฉพาะศาลเจ้าเท่านั้น โดยเฉพาะไอ้โดยปกติเราต้องโค้งคำนับสองรอบ ปรบมือสองรอบ โค้งคำนับหนึ่งครั้ง แต่ที่ศาลเจ้าใช้โค้งคำนับหนึ่งครั้ง ปรบมือสี่ครั้ง และโค้งคำนับหนึ่งครั้ง ตามด้วยการตัดเชือกเหรอ คือเราต้องทำการได้เกลือเคียวแล้วก็ผ้าห่มสีขาว ผ้าห่มสีขาว แล้วก็โค้งคำนับที่ศาลเจ้าเท่านั้น ปกติแล้วจะโค้งคำนับประมาณสองรอบ ปรบมือสองรอบ โค้งคำนับหนึ่งครั้ง ตามด้วยตัดเชือก แล้วเชือกจะตัดที่ไหนอะ ด้านหลังไปทุกคน อันนี้ไม่ใช่ศาลเจ้าทุกคน ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ย อะไรอะ กังหันลม เก็บมาหนึ่งอัน เราจะเอาไปใส่นี่ปะ กังหันลม อุ้ย รอยอะไรอะ เวิร์ด แล้วไงต่อวะ เราออกไปด้านนอก โอ้นี่ไงกังหัน เก็บกังหันมา ได้แล้วได้แล้วอันนึง อุ้ย กุญแจ เก็บ ได้กุญแจหนึ่งอัน น่าจะกุญแจตรงที่มันไขดีแน่เลยทุกคน ไป ตรงนี้แน่นอน ปึ๊บ ทั้ง ฉันมีไอเทมพร้อมทั้งหมดแล้ว ไป let's go เราต้องไปทำอะไรศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ตรงนั้นใช่ปะ ทำพิธีการโบปิดเชือก ฮะ โบคนับหนึ่งครั้ง แล้วก็หนึ่ง สอง สี่ละ แล้วก็โคนับหนึ่งครั้ง แล้วก็ตัด เฮ้ย What the fuck เสียงอะไรวะ ไปดิ กระพริบกระพริบกระพริบ อะไรอะ มีอะไร คุณมีอะไร โอ้ย เปิดแล้วเว้ย เฮ้ย เด็ก โอ้ยพอไงเหี้ยแม่มึงสัตว์เราโดนผลักลงไปขอบคุณสำหรับเล่นสิ้นสุดสามของหกมีมีหกฉากเหรอเอาเป็นว่านะทุกคนใครอยากจะเห็นฉากจบอื่นไปเล่นกันเอาเองครับผมก็ผมไม่เล่นละไม่ใช่แบบเพราะอะไรนะเพราะผมเป็นร้อนในมันเจ็บมากในการเล่นนะครับผมก็พากไปเล่นไปคือแบบว่าโคตรเจ็บตอนไหนนะครับก็เอาเป็นว่าผมจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้ล่างนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นนะฮะเป็นแมปที่ทำมาดีอยู่นะมีน่าจะมีแค่นี้นะผมก็ขอบคุณนะสำหรับการดูนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกดแชร์นะครับ subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการผมทำนะครับก็เจอกันครับผมบ๊ายบายครับ